นี่เราก็จะไปค่าย มาวิน เสียงแน่นเหลือเกิน
วนซ้ายบอลไปบอลหมุนซ้ายเราไป นั่นแหละโอเค เนี่ยโอเคเลย
หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยเขาจับภาพเลยหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยไม่ต้องไปเกร็ง ธรรมชาติหมุนไปเรื่อย หมุนไปเรื่อย เป็นธรรมชาติหมุนไปหมุนไปเขาจับภาพเอง หมุนไป
ห้าทีพอ เบิ้ลไปเลยบอลเบิ้ลเลยเบิ้ลเลย เบิ้ลไปบอลเบิ้ลไป
ให้เป็นธรรมชาติหมุนไป
ไปเบิ้ลเลยบอล อ๋อข้างบอล โอเคข้าง
เจ็บไปถึงชุมพร
บอกคนนี้ให้ลองเลยไฟเนี่ย
การแก้ไขสถานการณ์ โอ้ย
เป็นอะไรนะเว้ยอย่าเจ็บอย่าป่วยนะเว้ยงานกุศลนะเว้ย
เอานั่นนะไป ปั๊บ ยัดใส่ยัดใส่บอลยัดใส่ ยัดข้างใส่เอาลงเลยนะลงยัดแล้วลงเลย
บอลพูดถึงความพร้อมไฟนี้นะครับ
ครับความพร้อมไฟนี้ก็เต็มที่ครับตอนนี้ก็รอแต่พันมือชกนะครับรอล้มหนักรอพันมือชก
เป็นไงบ้างวินาทีแรกที่รู้ว่าจะต้องเจอกับยอดมวยประจำปี
ก็ถือว่าได้พิสูจน์กันบนเวทีครับเพราะว่าผมก็เคยเป็นยอดมวยมาก่อนครับ ก็อยากจะลองพิสูจน์ฝีมือกับน้องเขาดูครับ
บอลมองหน้ากล้องได้เลยไม่ต้องมองหน้าพี่ตอบอีกรอบครับ
ก็ อยากจะ พิสูจน์กับน้องเขาอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวเองก็เคยเป็นยอดมวยมาก่อนแล้วน้องเขาได้ยอดมวยคนปัจจุบันครับก็ถือว่าถูกคู่ครับก็ฝากแฟนติดตามด้วยนะครับวันที่ 26 นี้ที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับ
การฟิตซ้อมตรงนี้เป็นไงบ้างครับมาอยู่ที่ใหม่ด้วย
ก็ตอนนี้ก็ร่างกายก็เต็มร้อยแล้วครับ 100% รอแต่ล้มหนักแล้วพันมือชกครับ
เริ่มมีกระแสบัฟกันในเน็ตครับว่าเขายังไม่เจอตัวจริงว่านี่คือยอดมวยตัวจริงตำแหน่งที่เขาได้มา 5-6 สถาบันยังไม่ใช่ของจริงครับ พูดซ้ำหน่อยอันนี้
อันนี้ก็ต้องรอพิสูจน์กันบนเวทีวันที่ 26 ครับก็ผมก็เตรียมตัวไปเต็มที่เหมือนกันครับก็ขอให้น้องเขาอย่าเจ็บและอย่าถอนแล้วกันครับผมไม่มีถอนแน่นอนครับ
ขอพูดประโยคที่พิมพ์ลงใน Facebook บอกกับสื่อหน่อยเนาะ
ก็ ที่น้องเขาบอก <laughs> ว่าที่เขาเจอมาไอ้ที่ผมชนะไปเพราะยังไม่เจอน้องเขาผมก็อยากจะบอกว่า ตอนนี้พี่ก็ไปเต็มที่ครับที่น้องได้ยอดมวยมาปีนี้เพราะยังไม่เจอพี่เหมือนกัน
เรื่องน้ำหนักต่อยขึ้นมาเวทใหญ่แบบนี้มีปัญหาอะไรไหมครับ
ก็ไม่มีครับเพราะว่า ร่างกายของเราก็เตรียมพร้อมตลอดอยู่แล้วครับก็ถือว่าเราก็เพิ่มเวทมานิดนึงครับก็เรื่องกระดูกมวยเราน่าจะดีกว่าเราก็ มาก่อนน้องเขาด้วยครับ